สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนตัวชาร์จของ iPhone สิบสาม นะคะ อันนี้เป็นตัวชาร์จเก่าของ iPhone สิบสาม นะคะ นี่นะคะ ซึ่งมันชาร์จเข้าช้ามากๆนะคะ แล้วก็ตัวชาร์จหลวม ติดติดดับๆนะคะ เวลาที่เราเสียบชาร์จเข้าไปมันจะหลวม มันจะไม่เข้านะคะ เราต้องขยับขยับหรือว่าบิดๆนะคะ มันถึงจะเข้านะคะ ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนตัวชาร์จตัวใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวชาร์จตัวใหม่จะอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนอันนี้เป็นตัวชาร์จตัวเก่านะคะ ตัวที่มันเสียนะคะ เดี๋ยวลองชาร์จให้ดูนะคะ ว่าหลังจากเปลี่ยนไปเนี่ยจะชาร์จเข้าไหมนะคะ ชาร์จเข้านะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็ชาร์จเข้านะคะ ไม่ต้องขยับขยับหรือว่าบิดๆเลยนะคะ ก็ชาร์จเข้านะคะ นี่นะคะ ตอนที่เอามาเนี่ย เปิดไม่ติดเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่สามารถที่จะชาร์จเข้าได้นะคะ นี่ตอนนี้ชาร์จให้เกือบเต็มแล้วนะคะ นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ โอเค สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากเปลี่ยนตัวชาร์จนะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ